ไป <coughs> ก็จะมีเรื่องเล่าให้ฟังบ้าง เพื่อให้โยมจะพิจารณากัน ไม่ใช่แค่เพราะกลุ่มนี้ แต่ทุกๆกลุ่มที่ มุ่งหวังที่จะได้ อะไรเรียกได้ความเมตตาจากพระอาจารย์ไปบรรยายตามที่ต่างๆ พูดเริ่มไงดี คือ ยกตัวอย่างให้ฟัง <coughs> สมมุติว่ามีการนิมนต์พระอาจารย์ไปแสดงธรรมที่ต่างจังหวัดหนึ่งที่ สมมติวันพรุ่งนี้เวลา 13 นาฬิกาพระอาจารย์จะแสดงธรรมที่จังหวัดนี้ โยมก็มีความ ศรัทธาร่วมกันจัดกิจกรรมต่างๆเยอะแยะเต็มที่ดีใช่ถูกต้องถูกต้องเลย มุมมองของเราคือเราต้องเอื้อเฟื้อผู้ที่บรรยายธรรม แต่ที่เราทำคือไงเราต้องภิกขุต้องตื่นแต่เช้า รีบฉันแยก เราต้องเดินทางฉันแยกตื่นมายังไม่ทันเลยเอาฉันแล้วต้องฉันเข้าไปฉันได้มื้อเดียวอีกเอาจะฉันให้อัดเข้าไปเต็มที่ร่างกายมันก็ยังไม่ได้พร้อมแต่ก็ต้องฉันเพราะว่าฉันได้แค่มื้อเดียวอัดไป ฉันเสร็จเข้าน้ำห้องท่าทำกิจส่วนตัวมันก็ไม่ได้สบายนะเพราะต้องออกเดินทางให้ทันเพื่อจะไปสนามบิน ระหว่างทางของการเดินทางเพื่อไปสนามบิน เราเจออะไรบ้างก็ไม่รู้รถติดรถชนอะไรต่างๆสถานการณ์ ที่เผชิญหน้า ลงสนามบิน เดินจากสนามบินไปที่เครื่องไม่ง่ายผ่านเช็คอิน 1 2 3 4 terminal อยู่ไกลหรือเปล่าไม่รู้นะร่างกายเรา ข้าวเริ่มหมดละเริ่มย่อยเสร็จอันนี้ฮะสมมติ ขึ้นเครื่องบินอีก1ชั่วโมง ความดันเปลี่ยนคนน้ำไม่หูเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามือเดียวหมดแล้วยังไม่รู้เอาลงเครื่องบินไป นั่งรถไปอีก1ชั่วโมงบ้าง1ชั่วโมงครึ่งบ้าง บางทีผ่าน เขาเมาอีกอย่างนี้นี่ตอนนี้นอกจากย่อยแล้วจะกลายเป็น <laughs> สิ่งปฏิกูลกลับคืนมาสู่ ท่าตามธรรมชาติหรือเปล่าไม่รู้ ไปถึง ให้พักห้องพัก มีน้ำไม่ได้ว่านะมี อะไรให้น้ำให้ดื่ม1แก้ว นิมนต์ท่านแสดงธรรมให้เต็มที่เลย 3-4 ชั่วโมง โหร่างกายพระอาจารย์ไหวไหมเนี่ย และโยมก็รู้ว่าการแสดงธรรมของพระอาจารย์แต่ละครั้ง ใช้พลังขนาดไหน ใช้ สมาธิทุกอย่างการเชื่อมโยงพระสูตรต่างๆเสร็จแล้วไม่พอ เขามีต่ออีกอันนี้นะ ระหว่างแสดงธรรม ทีมจัดงาน บางทีคุยกันอีกนะ นะไม่สนใจพิธีกรคุยอะไรเงี้ย นี่ เนี่ยโยมต้องดูว่าเสร็จแล้วอาจจะนิมนต์พระอาจารย์ไปตรงนี้แล้วไปตรงนั้นไปตรงนู้นนิมนต์นี่เพราะโยม มีความปลาบปลื้มปิติที่พระอาจารย์จะมา เยี่ยมเยียน แต่ระวังว่าจะไม่นึกถึงสภาพร่างกาย ของพระอาจารย์ ว่า กลายเป็นว่าพระต้องทำตามใจฉัน นี่ต้องเฮ้ยจะทำยังไงจะทำยังไงตรงนี้จะทำยังไง จะพิจารณายังไง คือจะต้องพิจารณาว่า จะทำอย่างไรที่จะเอื้อเฟื้อ ผู้ที่พระอาจารย์ที่แสดงธรรมให้มากที่สุด คืออะไรคือต้องมีการประสานงาน นี่ครับวิ สเกลผมเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ตั้งแต่แรก ไม่ใช่หมกเม็ดกักไม่ได้นี่ไม่ได้ว่าโยมนะแต่พูดถึงทุกๆคนเลย <laughs> พูดถึงคนในอนาคตเพราะว่าอาตมาก็เห็นมาแล้วก็แบบว่าบางที อย่างการทำงานต่างๆมันขาดการแจกแจงโดยละเอียดนี่คือความละเอียดที่โยมจะเป็นมาตรฐานต่อไป การเดินทางแต่ละจุดเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ เหมาะสมไหมนะไปถึงให้พระอาจารย์ได้พักหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะแล้วพักคือโยมนึกถึงคนที่ บุคคลที่6 โมงก็ต้องฉันแล้ว ฉันก็ไม่ได้มาก แต่ร่างกายต้องอยู่ไปถึงเย็นและแสดงธรรมให้ตรงนี้ เป็นมวลเนี่ยโยมอาจจะไม่ได้รู้เพราะคิดว่า เดี๋ยวท่านแสดงธรรมเดี๋ยวท่านทำนี้ท่านทำงั้นท่านต้องทำให้ฉันเพราะฉันมีศรัทธา นิมนต์ท่านมา ที่เราพูดมากก็กลายเป็นว่า มักมาก ไม่ขูดเกาอันงั้นอันนี้อันโน้นเนี่ยคือความเกี่ยวข้องที่ต้องมีความละเอียด ไปมาก็จะกลายเป็นว่าไปสั่งพระให้ทำตามความอยากของฉัน นี้หลักการมีหลักการเดียวคือประสานและทำตามที่ ประธานสงฆ์พิจารณา อย่าไปคิดแทนนะต้องถามเป็นยังไงอะไรยังไงแบบนี้ นะ ในงานนี้ก็คือแล้วแต่คือพูดถึงประสบการณ์ที่ไปตามที่ต่างๆนะ ก็หนึ่งคือต้องมีการแจกแจงทุกอย่างอย่างละเอียด แล้วก็ต้องมีการพูดง่ายๆว่าให้บอกว่า เก็บ จิตของตนเองไว้ทำตามอำนาจของผู้มีอายุเราอื่น ทำตามความเห็นบางทีบอกไปก็ไม่ทำนะ บอกไปเบาๆเนี่ยคือต้องปัญญาเยอะมากบอกแค่นี้แสดงว่าทำละ บอกไปมีความเห็นกันมาเยอะแยะมากตรงนี้ แล้วพระอาจารย์ก็มีความเมตตาแล้วโยมก็คิดว่านี่คือสิ่งที่มันใช่มันถูก บางทีเราไปอันนี้ก็ขอ บ่นกล่าวไว้ว่าบางทีไปยังไม่รู้ใครเป็นคนนิมนต์ ไปถึงก็เดินเดินเดินรีบพายขึ้นไปนั่งแสดงธรรม ใครเป็นคณะทำงานยังไม่รู้เลย ใครเป็น หัวหน้าทีม ใครเป็นคนดูลำดับการบรรยายธรรมใครเป็นคนดูเรื่องเครื่องเสียงใครเป็นคนดูเรื่องกล้องใครเป็นคนดูเรื่องนี้เวลาบอกจะได้บอกถูก บางทีไปบางที่ ไมค์ไม่ดังจะหันไปบอกใครไม่มีใครรู้จักเลยเพราะเขาไม่แสดงตัว บางที่เอาหวังดีเอาพัดลมมาเปิดแต่เสร็จแล้วหนีไปพัดลมไม่ดังเสียงดังปี๊ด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 รำคาญจะพูดอะไรก็พูดไม่ได้หันใครบอกไม่ได้ มันขาดการประสานงานเกี่ยวข้อง แล้วก็กลัวกันเหลือเกินไม่กล้าที่จะเข้ามาต้องแสดงเห็นอันนี้ครับนี่คือทีมงานที่โยมบอกใช่นี่คือทีมงานนี้ สิ่งที่ขาดเมื่อกี้นี่คือว่านี่คือโยมเก่งชื่อนี้เป็นผู้ใช้เพื่อด้านนี้โยมทางบ้านจะรู้ว่าคนนี้ชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้แสดงตัวให้รู้ บางทีเราไปแล้วไปเอ๊ะเราแบบว่าตกลงใครนิมนต์เรามาเนี่ยเรามาทำตามความคิดใครความเห็นใครอะไรเงี้ยเราคิดว่าเราอยากจะมาไม่ได้อยากจะมาคุณนิมนต์เข้ามาแต่ว่ามาถึงปุ๊บปล่อยเราตายเลยท่านเชิญท่านขึ้นแสดงธรรมเลยไม่มีการนิมนต์ไม่มีการอะไรในอย่างนี้ นี่คือความละเอียด แล้วก็เลยหวังว่าทีมนี้จะที่มาก็จะพัฒนาว่าเป็นมาตรฐานที่ให้คนอื่นๆเนี่ยได้ศึกษาต่อไป เพราะถ้าเราทำไปโดยที่คิดตามความเห็นตัวเองเนี่ยและโยมไม่มาเกี่ยวข้อง ไม่ซักถาม คือซักถามแล้วขอคำแนะนำและนำไปทำตาม ไม่ใช่เข้ามาใส่ว่าหนูขอทำอย่างนี้งี้งี้ มัดมือชกละอีกอันนี้ก็ไม่ได้อีกตรงนี้นะ อันนี้นี่เป็นความละเอียดที่จะต้องฝึกกันไป แล้วก็อย่างสมมติว่ายังไม่จบ <laughs> ยาวสมมติบรรยายทำเสร็จกลับที่พัก คือต้องบอกคือรายละเอียดนี้ต้องบอกให้ละเอียดเลยว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างและเหมาะสมไหมไม่ใช่มาบอกอันนี้ว่าฉันจะทำแบบนี้ไม่ใช่ ต้องมีการทบทวนกันมาแบบนี้แบบนี้ถูกไหม ไปสุดไปถึงวัน มีการต้องพักค้าง จะบิณฑบาตไหมหรือจะไม่บิณฑบาตถ้าบิณฑบาตนิมนต์สมมติว่านิมนต์โยมจะนิมนต์ไปฉันที่บ้าน อันนิมนต์ท่านบิณฑบาตและฉันที่บ้านฉัน โยมเคยเห็นไหมว่าพระฉันเนี่ยเป็นยังไง พระฉันเสร็จแล้ว จะต้องล้างบาตรเช็ดบาตรทำกิจเข้าวัด สถานที่โยมเนี่ย เหมาะกับการล้างบาตรเช็ดบาตรไหมเคยวิเคราะห์หรือเปล่าจะให้พระเอาบาตรไปวางในซิงค์และล้างด้วยสกอตไบรท์ หรือว่าต้องให้ใช้สายฉีดชำระฉีดล้างบาตร บางทีมาต้องใช้ฝักบัวในการล้างบาตรมาแล้วตรงนี้ เหมาะไหมบางทีเลยเอ้ยงั้นเราขอหยุดวันหนึ่งเพราะพระเจ้าก็ไม่ได้ปรับอาบัติตรงนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้ แต่เพียงแค่ว่าท่านต้องมาบิณฑบาตและให้แบบก็ว่ามาทำ กิจต่างๆของท่านคืออยู่วัดมันทำได้เพราะวัดเนี่ยถูกออกแบบให้มีการตอบรับกับกิจกรรมที่เกิดขึ้น เนี่ยคือความที่โยมอาจจะไม่เข้าใจการใช้ชีวิตของพระ การฉัน การเข้าห้องน้ำการล้างบาตรเช็ดบาตรกี่เสือตัวต่างๆฉะนั้นบางที ต้องมีความละเอียดตรงนี้เหมาะสมไม่เหมาะสมไงก็ต้องมีความต้องพูดคุยกันแล้วก็แสดง คุยกันให้ทราบตรงนี้ คือต้องมีปัญญาอย่างสมมติว่าอาตมาบอกว่าถ้าโยมมองออกว่า อันนี้ก็ไม่ได้พูดจามุทะลุให้เกิดในการให้สมมติว่าโยมมองว่า ท่านจะมาตั้งแต่6 โมงเช้า6 โมงเช้าตื่นทันทำเดินทางรถเครื่องบินรถถึง
ครับ
อะไรที่จะรักษาธาตุขันธ์ได้น้ำแก้วหนึ่งหรอ
ครับครับ
หรือของเกินร่วมลำคอต่างๆที่มีเหตุในการนั่นได้
ครับ
ต้องมีปัญญาพระอาจารย์ก็บอกอะไรที่ของกลืนร่วมลำคอแล้วโยมก็ชอบถามว่าเคี้ยวผิดนะเคี้ยวผิดอันนี้ก็ยัง
ครับ
ความเห็นก็ยัง
ครับครับ
ทึบอยู่ <laughs> ไม่ได้ว่านะแต่ก็เนี่ย ไม่มีปัญญาแยบคายในการคิดตรงนี้นะ
ครับครับครับ
ก็อันนี้ก็เป็นแค่เป็นยกตัวอย่าง
ครับ
แล้วในการเดินทางโยมก็คิดดูดิว่าไม่ได้เดินทางแค่คณะภิกขุรูปเดียว ญาติโยมที่ไปอำนวยความสะดวกเขาต้องตื่นก่อนภิกขุด้วย
ครับ
อย่างโยมตุ้ยเงี้ยก็ต้องตื่นก่อน
ครับพันเต
นะต้องดูแลอาหารเช้าไม่ได้ทานอาหารกลางวันไม่ได้ทาน
ครับ
ไปถึงบางทีก็โดนจะไปอาตมาเห็นไปที่จะไปเดินที่เขาทานอาหารก็ถูกไล่ ทานไม่ได้ทานไม่ได้ทานไม่ได้นี่ของพระเนี่ย
โอ้ครับพันเต
ก็ต้องเอื้อเฟื้อทุกๆคือแค่ต้องมาต้องเอื้อเฟื้อทุกๆทีมเลย
ครับ
ทีมฆราวาสที่มากับพระด้วยก็ดี
ครับ
คือมันเกิดคืออยู่ดีโยมจะทำเลยเนี่ยโยมก็จะแบบว่ามันจะแบบเนี่ยขาดเกินต้องมาศึกษา เรียนรู้ดูงานอาตมาเคยทำงานปีแรกนะไม่ต้องทำอะไรเลยเดินตามอย่างเดียว
ครับ
เดินตามว่าเขาทำยังไงกันหรือแม้แต่มาฝึกตอนแรกที่ฝึกเป็นพระขาวเขาก็ให้เดินดู
ครับ
ดูเขาทำยังไงกัน ไม่ใช่มาถึงก็ฉันจะทำเลยฉัน ใหญ่มากฉันรวมคนเยอะทำเลยผิดเนี่ยแล้วก็ขัดงานกันอันนี้
ครับ ครับ ครับขอบพระคุณ
ก็เลยฝากไปถึงทุกๆบุคคลที่มีจิตศรัทธาซึ่งจะได้เรียนรู้กันไปว่า มันเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้กัน
ครับ
นะแล้วก็คือหลักการก็คือเอื้อเฟื้อ อำนวยความสะดวก ให้โยมนึกถึงคนที่แสดงธรรมทำยังไงให้ท่านมีความสะดวกสบายในทุกๆด้านที่สุดเพื่ออะไรเพื่อได้แสดงธรรมได้นาน
ครับ ครับ
บางทีมาถึงก็บอกแล้วว่าไม่สบายนะก็ยังถาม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 นั่นแหละถามถามถาม
ครับ
บอกคำถามสุดท้ายนะต้องไปแล้วเนี่ยจะต้องขึ้นเครื่องบินแล้วโอ้ถามนิพพานเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เนี่ยสติ ก็แบบว่าต้องส่ายหัวเลยว่าเนี่ย นะ คือกาลเทศะ ไหวพริบสติปัญญา
ครับ
หรือบางทีโยมเองก็บอกเลยว่า อย่างโยมเนี่ยถามกันได้ โยมก็นิมนต์ให้พระอาจารย์ เลิกได้ไหมคือว่าถึงเวลาแล้วเพราะถ้าเริ่มถามกันเยอะทุกคนก็นั่งนิ่งอึ้งเนาะป่ะ
ครับ
โอ้พระอาจารย์เสียงหงเสียงแหบเสียงอะไร
ครับ
นั่งนิ่งอึ้งก็นิมนต์ว่าถึงเวลาแล้วครับ
เวลาสมควรแล้ว
ถึงคนแล้วให้เลิกกันสักที
ครับภันเตครับ
กล้าจะถามก็ต้องใกล้จะ
ครับ
รักษาธาตุขันธ์ของพระอาจารย์กันด้วย
ครับ
อย่างเงี้ยนะ
กราบขอบพระคุณครับภันเตครับ
รายละเอียดมันเยอะโยมคือต้องใช้คือถ้าโยมรู้หลักเดียวว่าจะเอื้อเฟื้อผู้แสดงธรรมยังไงให้มากที่สุดเนี่ย แต่บางทีก็ต้องมีความแยบคายบางทีบอกไปโพล่งขึ้นมาเลยไม่ดูสถานการณ์บอกเฮ้ย น่าเป็นคำถามสุดท้ายแล้วก็โพล่งขึ้นมาเลยคำถามสุดท้ายนะครับท่านไม่มีอะไรท่านนิมนต์นั่นได้เลยก็มีความแยบคายอีก เนี่ยฝึกกันขาดขาดเกินเกินแบบเนี้ยแต่ถ้าโยมรู้หลักให้ถูก แล้วก็ พยายามที่จะ เอื้อเฟื้อให้มากที่สุดนะอำนวยความสะดวกแล้วก็พยายาม อย่าคิดเองทำเอง นะอย่า คือหลักที่ว่าอย่าคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่าเนี่ยมันเป็นได้หมดเลย คิดว่าท่านต้องอย่างนี้ท่านต้องอย่างนั้นเฮ้ยไม่แน่ถามท่านก่อนถามก่อนแบบนี้เหมาะไหมแบบนั้นเหมาะไหมอย่างนี้ อย่างนั้นแหละมาถึงวันนี้ก็จะถามหาไหนไหนท่านอยู่ไหนท่านอยู่ไหนฉันจะไปถวายอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้โห ลุกหนักเหลือเกินอันนี้